สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับคลิปสอนเปลี่ยนสายอูคูเลเล่บังเอิญรีบแกะไปหน่อยนะครับ คราวนี้จะทำให้ดูสอนวิธีการเปลี่ยนสายก่อน วิธีการถอดสายออกนะครับ แล้วก็แค่หย่อนสายเฉยๆ แล้วก็ตอนถอดต้องเบาๆนะ แล้วหย่อนออกไปครับ ค่อยๆหย่อน ค่อยๆคลายสายให้มันหย่อน เห็นไหมฮะ จะเริ่มดึงได้เยอะละ ครับผม คราวนี้พอเหลือแล้วนะ ผ่อนออกมาได้เยอะสักนิดนึง แล้วก็หมุนข้างบนออกเลยครับ แล้วก็เราเกี่ยวออกแค่นั้นเอง ส่วนข้างล่างเนี่ยมันจะมี2แบบของอูคูเลเล่ที่เราเจอกันบ่อยๆ จะเป็น แค่มัดปมเฉยๆนะฮะ แต่ของผมเนี่ยมันเป็นรูแบบนี้ มันจะใส่ยากนิดนึง แล้วก็ถอดยากนิดนึง เวลาแกะเราจะต้องค่อยๆดึงเขาออกเบาๆเบาๆ อย่ากระชากนะครับ เราดึงเบาๆ แล้วมันจะหลุดออกมาเอง เห็นไหมฮะ ไปเยอะมาแล้ว แค่นั้นเอง คราวนี้ก็ค่อยๆดึง ปึ๊บ หลุดแล้ว แล้วเราก็ ดึงออก แค่นั้นเองนะครับ เหลืออีกสายหนึ่ง มีคนถามมาว่าตัดเลยได้ไหม ตัดก็ได้ครับ แต่คราวนี้มันจะถอดทั้งสองฝั่งยากนิดนึง คราวนี้เพื่อความชัวร์ ถ้าเกิดยังทำไม่ค่อยคล่อง ยังไม่ค่อย เซียนในการเปลี่ยนสาย เราก็ใช้วิธีการเอากระดาษกาวก็ได้ครับ มาแปะข้างหลังไว้ แปะข้างๆไว้ กันเผื่อสายไปขูดแล้วมันจะเป็นรอยนะครับ เริ่มหย่อนเยอะแล้วเห็นไหมฮะ เริ่มเยอะละ โอ้ย นี่ยังตึงอยู่ โอเค แล้วเราก็เอาออกได้เลยครับ คราวนี้ทำให้ดูช้าๆอีกทีนึง ข้างล่างนะ เราจะค่อยๆเอานิ้ว หรือปลายเล็บนะครับ เราจะไม่จิกลงตรงเนื้อไม้ เราจะดึงสายขึ้นเบาๆ เบาๆ เบาๆ มันก็จะหลุดแล้ว นะฮะ ส่วนถ้าเกิดมันเป็นแบบมัดปมข้างล่างอ่ะ อันนั้นจะง่าย แค่ดึงออกมาก็หลุดเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค คราวนี้มีหลายคนถามมาว่าเหมือนกัน อูคูเลเล่สมควรเปลี่ยนสายตอนไหน ระยะเวลาของสายมีนานเท่าไหร่ จริงๆแล้วมันเป็นสายเอ็น ความทนทานมันจะเยอะกว่าสายที่เป็นสายเหล็ก แต่ว่าข้อเสียของมัน เวลาเจอความร้อนมากๆ สายจะยืดแล้วมันจะหย่อน หรือว่าเจออากาศเย็นมากๆ สายก็จะหดตัวแล้วมันก็จะแข็งนะครับ คราวนี้วิธีสังเกตอย่างแรกเลย เราดูจับสายแล้วลูดปกติตอนที่ยังอยู่ในตัวอูคูเลเล่นะ แล้วก็ลูดแล้วดูด้านใต้ครับ ลูดด้านใต้สายดูว่า มันมีรอยมีแผลหรือว่าเป็นขุยหรือยัง ถ้าเป็นก็ต้องเปลี่ยนแล้ว นะครับ คราวนี้ของผมมันยังไม่เป็นขุยไม่เป็นอะไรเลย แต่สายชุดนี้ก็ใช้มาประมาณ 6-7 เดือนเลยครับ ยังไม่ได้ต้องเปลี่ยนเลยนะฮะ แต่คราวนี้เปลี่ยนเพราะอะไร เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งเอาไปใส่ไว้ในเอาอูคูเลเล่ใส่ไว้ในรถนานไปนิดนึง สายมันก็เลยมีเสียงมันจะเพี้ยนๆเพราะมันยืดมันเจอความร้อนนะครับ โอเค ต่อมาคราวนี้สายอูคูเลเล่มันก็จะมีหลายแบบมาก แต่แบบที่จะนิยมกันเขาจะเรียกว่า High G High G คือสายที่ เส้นบนสุดคือสาย4เนี่ยเป็นเสียง G แต่เสียงสูง แต่คราวนี้ชุดนี้ที่ผมจะมาเปลี่ยนตัวนี้มันจะเป็น Low G มันจะเขียนอยู่ครับ นี่ของผมเป็นไซส์ tenor Low G เห็นไหมฮะ มันจะมี red มันจะมี High G กับ Low G คราวนี้ Low G สายบนมันก็จะเป็นเสียงต่ำ นะครับ โอเค ด้านไหนแล้วเนี่ย โอเคครับ เราจะมาใส่กัน ใส่สายกัน แล้วก็บางคนถาม อ้าวทำไมบางคนสายข้างบน สาย4ข้างบนเป็นเหล็ก อ๋อ นั่นเขาเรียกว่าสายวาล์วมันเป็นเหล็กครับ มันเหมาะเอาไว้เวลาเล่น แล้วเป็นจังหวะ picking แล้วเอานิ้วตบสายมันก็จะมีเสียงเหมือนเสียงกีตาร์ จะมีเสียงแจ๊ะแชะแชะเหมือนกีตาร์นะครับ แต่ใช้ได้เหมือนกันไหมเหมือนกันเลย ไม่มีปัญหาอะไร คราวนี้แกะซองออกมามันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีจุดบอกนะครับ มันจะมีสติกเกอร์สีบอกเห็นไหมว่าสายไหนเป็นสีอะไร แล้วก็มาดู เขาบอก mark ไว้ไหม ของผม โอ้มันดูยากมาก 1 red 2เป็น blue 3เป็น green 4เป็น white เห็นไหมฮะ มันจะมีจุดบอก มันจะเขียนบอกไว้ อาจจะอ่านยากนิดนึงนะ ครับผม คราวนี้ผมสอนใส่ให้ดูสัก2สายละกัน นะครับ เอาใส่สาย1ก่อน red โอเค นี่ครับ จุดสีแดง
แล้วมันคือเส้นล่างสุด
ครับผมสาย1คือเส้นล่างสุด มีเสียงจากสวรรค์ลงมา <laughs> โอเค เรากะความยาว คราวนี้ครับ ไอ้แบบเนี้ย ตรง bridge ข้างล่างเนี่ย ไอ้ตรง bridge เนี่ย ที่มันเป็นล็อกสายอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบมัดปม มันเป็นแบบพัน มันเป็นแบบคล้อง คราวนี้เพื่อความสวยงามผมจะใส่เข้าไป คราวนี้เวลาใส่เราใส่จากข้างบนเข้าไปก่อนนะครับ เห็นไหม ใส่จากตรงนี้ลงไป แล้วดึงมาเยอะหน่อยนะครับ คราวนี้ เอ๊ะ จะทำมุมยังไงดี เห็นไหม โอ้ ผมหนีบไปเลย คราวนี้เวลาเราทำ เราคล้องธรรมดาเลย เราคล้องกลมๆธรรมดาครับ คล้องเหมือนห่วงเหมือนมัดถุงแกง มัด เชือกรองเท้าอย่างเงี้ยครับ แต่คราวนี้เวลาคล้องเราจะไม่ได้มัดลงมาตรงๆ อย่างนี้ เราจะไม่ทำอย่างนี้นะครับ
ฮัลโหลค่ะ
เราจะยึดสายตรงสายเส้นยาวไว้อย่างนี้ แล้วเส้นที่เหลือเผื่อข้างล่างเนี่ย เราจะคล้อง
อ๋อได้ค่ะเมื่อกี้โทรเข้ามาเบอร์หนึ่ง
แล้วก็มาพันตรงกลมๆเนี่ยครับ พันตรงฝั่งข้างหลัง ดูออกไหม ช้าๆอีกทีนะ
อ๋อค่ะ
อย่างนี้ครับ คล้องมา แล้วก็ไขว้ ปึ๊บ
ค่ะ
จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วเราก็มาพันข้างล่างครับ
ค่ะแยกบ้านม้าค่ะ
อุ้ย เราจะพันข้างล่าง สัก2รอบ นะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอ5 นาทีได้ไหมคะเดี๋ยวโทรกลับพอดีจังติดต่อ จังอธิบายทางจะละเอียด
เห็นไหมฮะ แล้วก็เราก็ดึงให้ตึง แค่นั้นเอง
ค่ะค่ะ
นะครับ คราวนี้เหลือปลายสายไว้ทำไม เราเหลือปลายสายไว้เพื่อจะได้มาคล้องกับรูอันถัดไป เนี่ยครับ มาคล้อง เดี๋ยวพอเราใส่สาย2ขึ้นมา เราก็จะเอาสาย2มัดไอ้สายที่เหลือนี้ไว้ด้วยนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูด้านบนกันว่าต้องทำยังไง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ อุ้ย แล้วก็หมุนรูของลูกบิดครับ ให้ตรงกับแนวของสายนะครับ ตรงละ ผมก็สอดสายเข้ามาเลย ปึ๊บ คราวนี้ เราต้องมากะกัน บางคนชอบแบบให้มันพันเต็มลูกบิดเลย ก็เหลือสายตรงนี้ไว้หน่อย ให้มันเหลือไว้เยอะๆหน่อย ส่วนผมเนี่ยไม่ค่อยชอบให้มันเต็มเท่าไหร่ มันจะดูรกๆ แล้วก็หย่อนพอสมควรพอ เอาแค่พอสมควร ก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ นะครับ คราวนี้ เวลาหมุนหมุนยังไง เราหมุนให้ด้านสายเนี่ยครับ ตัวคล้องสายเนี่ยเข้าข้างใน เห็นไหมฮะ มันจะเข้าข้างใน แล้วก็หมุนแค่นั้นเองครับ เหมือนจะยากนะ ไม่ยาก คราวนี้ระวังนิดนึง ทบแรก เราจะให้ไอ้สายที่เราม้วนเนี่ยไปอยู่ข้างบนรูครับ ให้มันปิดรูข้างบน มาอยู่ด้านบน แล้วก็หมุนมาได้สักพักหนึ่ง แล้วก็เอาไอ้ปลายสายที่เหลือเนี่ยสอดลงข้างล่าง คราวนี้มันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนละ เห็นกันไหม เดี๋ยวหมุนให้ดูทางมุมนู้น เห็นไหมครับ ปึ๊บ หมุน นิดนึงจะเห็นละ เห็นไหมครับ ปลายสายมันจะอยู่ข้างบนละ เห็นไหมฮะ แล้วก็หมุนไป เอาแค่รอบเดียว คราวนี้พอหมุนไปปกติเนี่ย ไอ้สายที่เหลือที่เราหมุนเข้าไปเพิ่มเนี่ย มันจะมาอยู่ข้างล่าง มันจะมาอยู่ใต้สายที่เหลือที่เราพันไปตอนแรกครับ หมุนไปเรื่อยๆ ปึ๊บ น่าจะเห็นละ เห็นละ ปลายสายที่เหลือออกมาที่ยื่นออกมาเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะล็อกสายข้างบนนี้ไว้ ไอ้ปลายสายนี้ไว้ มันจะล็อกข้างบนและล่าง คราวนี้แล้วก็หมุนให้เข้าตัวเลย หมุนให้สายมันตึงเลย คราวนี้ทำอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อกันไม่ให้สายมันลื่นหลุดครับ บางคนว่าอ้าวเราต้องหมุนเท่าไหร่สายมันจะตึงจำเสียงเดิมๆของสายไม่ได้ว่าเราต้องตั้งยังไง นะครับไม่ต้องซีเรียสเอา tuner หนีบไปเลย สายหนึ่งเป็นเสียง A นะครับเราก็เปิด tuner แล้วเราก็หมุนไปแล้วเราก็ดู tuner ไปว่าเป็นเสียง A หรือยัง เอ๊ะ อู้
สอนสายเดียวก็ได้ เดี๋ยวมันเกิน10 นาทีมันลงโซเชียลไม่ได้
10แล้ว
เกินแล้วเหรอ
เกินแล้ว
อ๋อ งั้นลง YouTube เลย
อุ้ยทำไมมันไม่ขึ้นเลย
ไม่เป็นไรเรื่องตั้งสายก็ค่อยให้เขาไปตั้ง เปลี่ยนได้อยู่
โอเค แล้วสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้แล้วสมมุติว่าเสร็จแล้วคราวนี้ไอ้สายสองที่ผมต้องใส่ให้ดูเพราะว่าจะต้องทำมัดปมข้างล่างให้ดูสายสองเป็นสี ฟ้า นี่พอดีเลยสีฟ้า แต่ละยี่ห้อมาเขาจะบอกไม่เหมือนกันนะเขาจะแปะสติกเกอร์มาไม่เหมือนกัน คราวนี้วิธีใส่เหมือนเดิมครับ สอดจากด้านในบิดเข้าไป ปึ๊บคราวนี้ตอนสอด ตอนใส่สายเข้าไป ดูนะครับผมใส่ คราวนี้ไอ้สายที่เหลือของสายหนึ่งเนี่ยผมเอาให้มันอยู่ข้างใต้ไอ้ให้อยู่ข้างบนแล้วเอาไอ้เนี้ย ทำปมเหมือนตอนแรก คล้องเข้ามา ปึ๊บแล้วก็พันออกด้านนอก แล้วก็สอดไปสักแล้วก็หมุนสักสองรอบ อันนี้สั้นไป หมุนสักสองรอบ หนึ่งรอบ สองรอบปึ๊บแล้วดึงให้ตึงเลยคราวนี้มันจะคล้องไอ้สายเก่าของสายหนึ่งอยู่เห็นไหมครับมันจะรวบเข้ามา มันจะดูสวยงามและเรียบร้อยกว่าแค่นั้นเองครับลองไปทำกันดูไม่ยากนะครับ